สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย 3 โมงเช้า9 นาฬิกาเวลาของประเทศสวีเดนมาดามหน่อยเมียฝรั่งมักเว้ามานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องค่ะ ยกประเด็นมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะการที่เราผ่านกฎ YouTube 1,000 sub 4,000 ชั่วโมง แล้วขั้นตอนต่อไปทำอย่างไร อันนี้ก็ลุ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ตามความเป็นจริงก็คือมาดามหน่อยทำ YouTube ใหม่ที่ไม่ได้คาดหวังอะไร แต่มันได้ผลเกินคาดก็เลยอยากเอามาเล่าพี่น้องฟัง บางคนก็อยากรู้ว่าขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไร อันนี้เอามาเล่าเป็น step step ให้พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เล่าจังซี่ว่ามาดามหน่อยเฮ็ด YouTube มา5 เดือน พอดีมันมีพี่น้องสนใจพี่น้องให้ความ เมตตาก็เลยได้ไวค่ะพี่น้องได้ไวภายใน 5 เดือนนี้ก่อน 5 เดือนก็คือครบ 1,000 ผู้ติดตาม Subscribe เนาะค่ะพี่น้องเนาะ1 เดือนครบ 1,000 Subscribe แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดพี่น้องให้ความสนใจขอบคุณพี่น้องได้หลายค่ะ จังซี่ค่ะพี่น้องค่ะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เหตุผลก็คือ หลังจากที่ก่อน 5 เดือนก่อน 5 เดือนค่ะพี่น้องเอาสิเนาะเอาง่ายๆก่อน 5 เดือน ครบ 1,000 Subscribe YouTube เพิ่นก็สิส่งข้อความมาทาง inbox ว่า ยินดีด้วยนะคุณมีคนติดตามคน Subscribe 1,000 แล้ว เพิ่นก็ยินดีมาแบบนั้น อันที่สองรอมาอีกประมาณบ่ถึงอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะบ่ถึงอาทิตย์เพิ่นก็มีส่งข้อความมาบอกว่า ยินดีด้วยนะคุณครบ 4,000 ชั่วโมงแล้ว อันนี้เพิ่นก็ส่งข้อความมาแสดงความยินดีนำกับพี่น้องค่ะ ขั้นตอนต่อไปเข้านี่ค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราเองที่เป็นเจ้าของช่องก็จะทำการก็คือเขาจะเขียนมาบอกว่า ทำการ รออีกนิดนึงเพื่อที่จะรอ การ อนุมัติจาก YouTube เนาะค่ะพี่น้องเนาะขณะเดียวกันเพิ่นก็บอกว่าให้กดรับ รายได้กดเปิดรายได้ค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็คือ 5 เดือนกับ 1 อาทิตย์ เป็นการเปิดรายได้ เปิดรายได้นี่หมายถึงเฮ็ดหยังคะพี่น้องคะ เปิดรายได้นี่ก็หมายถึงว่าถ้าเราครบ 1,000 ผู้ติดตาม 4,000 ชั่วโมงเสร็จแล้ว YouTube เขาจะเขียนข้อความมาบอกเรา หลังจากนั้นแล้ว YouTube เพิ่นก็สิบอกว่าให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้ โอเค มันก็เหมือนกับว่าเฮาก็คลิกเข้าไปตามที่เพิ่นบอก คลิกเข้าไปแล้วเพิ่นก็สิถามว่าให้กดรับ รายได้ ให้เปิดรับรายได้ นั่นก็หมายถึงว่าคลิปที่เฮามีอยู่ คลิปที่เฮามีอยู่ค่ะพี่น้องที่เฮาเฮ็ดผ่านๆมาก่อนนั่นตั้งแต่คลิปแรกเลยก็ว่าได้แล้วก็จะทำการกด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 หมายถึงว่ากดยอมรับว่าเปิดสร้างรายได้นะค่ะพี่น้องอันนี้ภาษาบ้านเฮาแปลง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากเอาไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไหมหลังจากที่ <coughs> บ่ถึง5เดือนมาดามหน่อย ครบ 1,000 Subscribe หลังจากนั้น 5 เดือนเต็ม ห่างมาบ่กี่ 3-4 มื้อค่ะพี่น้องค่ะก็ครบ 4,000 ชั่วโมง หลังจากนั้นแล้ว YouTube เพิ่นก็เขียนส่งข้อความเป็นระยะระยะมาบอกว่าเออครบตามนี้ครบตามนี้ หลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็บอกให้เฮาว่า ให้เปิดรับสร้างรายได้ สร้างรายได้นี่ก็หมายถึงว่าเพิ่นสิมีส่งข้อความมา หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิคลิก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 ไปให้ยืนยันตัวตนว่าตัวเองเป็นเจ้าของ เสร็จแล้วก็สิคลิกตามคลิปของเราว่าเปิดสร้างรายได้ในแต่ละคลิป ที่นี่สังเกตจังซี่ค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องสังเกตเนาะสำหรับคนที่สนใจสำหรับคนที่อยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนบ้างมาดามหน่อยเล่าให้ฟังแบบนี้เนาะอันนี้พี่ก็เลยยกมาบอกให้สู่พี่น้องฟังเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานค่ะพี่น้องเมื่อวานวันที่ 9 เดือน 6เนาะค่ะ วันที่ 9 เดือน 6 ก็ได้ทำการโดยลูกชายมาดามหน่อยนี่แหละทำการกดเปิดสร้างรายได้เอาภาษาแบบบ้านเฮาเปิดสร้างรายได้ทุกคลิปที่มีอยู่ ก็คลิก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  เปิดสร้างรายได้หมายถึงว่าให้โฆษณาเข้า ตั้งแต่เมื่อวานไม่ว่าคลิปอะไรที่มาดามหน่อยลงก็คือกดรับโฆษณาเพื่อสร้างรายได้นั่นแหละค่ะพี่น้องแปลง่ายๆ หลังจากนั้นแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานค่ะพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานหมายถึงวันที่ 9 เดือน 6ใครผู้ใดที่ติดตามมาดามหน่อยผู้ใดที่เบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เบิ่งคลิปไม่ว่าคลิปเก่าตั้งแต่แรกหรือคลิปล่าสุดอันเมื่อวาน ก็จะมีการโฆษณาค่ะพี่น้องค่ะจะมีการโฆษณา แต่ละคลิปนี่ก็สิมีประมาณโฆษณาเข้าประมาณ 4 ถึง 5 ถึง 6 โฆษณาเลยค่ะพี่น้องเมื่อวานมาดามหน่อยก็เช็คก็เปิดเบิ่งจะมีการโฆษณา แต่คราวนี้ค่ะพี่น้องอยากจะขอความช่วยเหลือจากพี่น้องอย่างสี่ขอความเห็นใจขอความเมตตาพี่น้องอย่างสี่ค่ะพี่น้อง อันนี้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เพราะว่ามาดามหน่อยไม่มีความรู้ด้านนี้ได้แต่ฟังอาจารย์ เช่นอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube เพิ่นเล่าสู่ฟังนี่แหละค่ะ บอกว่า การที่เราทำแล้ว แล้วก็มีการทำตามขั้นตอนขั้นตอนก็ให้รอให้ตามไป แต่คราวนี้มีหลายคนที่มาดามหน่อยได้ดูในคลิปของเขา ก็คือการที่โฆษณาเข้า ตามที่บอก ทุกคนทำน่าจะไม่ต่ำกว่า 10 นาทีต่อคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะหมายถึงว่าโฆษณามันจะเข้าเยอะ หมายถึงว่าเงินมันก็จะมาตามโฆษณา ซึ่งมาดามหน่อยเฮ็ดแล้วก็คือตั้งแต่ต้นมาดามหน่อยไม่ต่ำกว่า 10ไม่ต่ำกว่า 10 ค่ะพี่น้อง จะมีแค่นิดหน่อยที่เป็นธรรมชาติที่บ่ถึง 10ก็บ่เป็นหยังอันนั้นก็นั่นก็ถือว่าเป็นปกติไปบ่มีปัญหา แต่ทุกคลิปของมาดามหน่อยจะทำประมาณ 10 ขึ้นไป 10 นาทีขึ้นไป นั่นก็คือโฆษณาจะเข้าเมื่อวานในโฆษณาเข้าประมาณ 4-5 โฆษณาต่อคลิป นั่นหมายถึงรายได้ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวถ้าได้รายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดามหน่อยจะมาเล่าเป็น ช็อตๆให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บ่ต้องห่วงมาดามหน่อยสิบอกให้ฟังเรื่องจริงเนาะเพราะว่า ตามจริงลำพังตัวมาดามหน่อยเองก็ลุ้นค่ะพี่น้องค่ะไม่คิดว่าจะได้รับความ เมตตาจากพี่น้องขนาดนั้นบ่ฮู้ว่าสิเจ้าของสิได้ครบไวปานนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งความตื่นเต้นความดีใจนี่มีมากมีหลายคักค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากมาบอกพี่น้องฟัง คราวนี้การดูโฆษณาเขาอันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนั่นแหละค่ะ เขาบ่แน่ใจว่ามันเป็นจริงเราก็ไม่รู้ แต่เราก็ฟังไว้เขาบอกว่าการที่เราดูคลิปใครก็ตามเนาะค่ะพี่น้องมีโฆษณาเข้า อย่าไปกดถิ่มหรืออย่าไปกดกระโดดข้ามไปแบบนั้นนะคะพี่น้องก็คือเปิดฟังไปเรื่อยๆเขาสิโฆษณาเข้าก็ตามก็แล้วแต่อันนี้ก็บ่ได้บังคับแต่ว่าแชร์ไอเดียค่ะพี่น้องค่ะเขาบอกมาว่าถ้าโฆษณาเข้าอย่าไปกดข้ามให้ฟังไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะพี่น้อง นั่นก็หมายถึงว่ารายได้มันจะมาจากตรงนั้น เพราะว่าเขามีการบอกว่าถ้ากดข้ามมันก็จะได้เงินน้อยประมาณนั้นอันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บ่รู้จริง แต่ว่าได้ยินเขาพูดมามาดามหน่อยก็เลยหยิบยกมาเล่าสู่ฟัง การโฆษณาเข้าอย่าไปข้ามไผก็ตามที่เฮาเบิ่งคลิปเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่าไปกดข้ามนั่นคือเงินจะเข้าตามนั้นค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ มาเว้าสู่พี่น้องฟังเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่ๆสำหรับมาดามหน่อย ซึ่งเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นสำหรับชีวิตถือว่าดีที่สุดสำหรับชีวิตก็ว่าได้อีกทางหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่เราทำโลกโซเชียลนี่ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าโซเชียลเขาคิดยังไงเนาะพี่น้องเนาะพอเว้าแวะๆไปเผอิญมันเข้าตากรรมการเผอิญมันได้ครบตามกฎของ YouTube เผอิญมันเป็นตามนี้แต่ละขบวนการให้ทำแบบไหนมันเป็นสิ่งใหม่ใหม่คำว่าใหม่ของมาดามหน่อยก็คือทำ YouTube ใหม่เป็นคน no name เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักเลย อย่างที่บอกเล่นแค่ Facebook ไปเนาะไอ้แยะประมาณนั้นค่ะ แต่ว่ามันได้ผลเกินคาด ได้การตอบรับจากพี่น้องไวเกินคาด มันก็เลยทำให้มีความตื่นเต้นมากขึ้นค่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็ลุ้นกันหยังอยู่ แล้วก็เมื่อวานพี่หน่อยได้เข้าไป ฟังคนที่เขาทำการไลฟ์สดลง YouTube นี่แหละค่ะพี่น้องพี่หน่อยก็มีการเขียนไปว่า ยินดีต้อนรับทุกท่านถ้าผู้ใด เพราะว่าพี่หน่อยเป็นคนกดติดตามคนอื่นไม่เป็น นอกจากถ้ามีชื่อแล้วถ้าได้ดูคลิปแล้ว แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ติดตามเขาอันนั้นมาดามหน่อยก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะ ขอให้มีชื่อก่อน แล้วมาดามหน่อยก็คลิกลงไปที่ชื่อเขาแล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดฟังเขาตลอดกดกระดิ่งให้ทุกคนแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะแล้วมีน้องคนที่เขาไลฟ์สดเขาแนะนำว่า ไม่ควรทำกรณีที่มีการไลฟ์สดแล้วมีคนติดต่อไป มันก็เหมือนกับว่า YouTube เขาจะเช็ค เหมือนกับว่าส่งซิกกันอันหยังเกาะติดตามกันส่งซิกกัน เป็นพวกเดียวกันให้กันแบบนี้นะคะมันไม่ธรรมชาติไปไงเนาะมันไม่ธรรมชาติมันก็สิผิด สิผิดเขาอาจสิ บ่ให้เขาอาจสิยกเลิกประมาณนั้นล่ะอันนี้มาดามหน่อยก็รู้ไม่จริงแต่เพิ่นเตือนมากอะน้อมรับน้อมรับค่ะพี่น้องเพราะว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเพราะว่าเราเป็นคนทำ YouTube ใหม่เราก็ไม่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเหมือนกับว่าถ้าเราเข้าไปฟังอ่ะสมมุติว่ามีนางแดงนางแดงไลฟ์สดทาง YouTube แล้วพี่หน่อยคลิกเข้าไปแล้วก็ไปบอกว่าเออถ้าใครคลิกมาหรือแนะนำมีคนหูจักในการไลฟ์สดของเขาแล้วมีคนกดเข้าไปติดตามเราแล้วก็ตามมาที่ช่องเราเนี่ยอาจสิผิดอาจสิเนี่ยก็คือมันต้องทิ้งไว้สัก2-3วัน4วันก่อนประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องที่เพิ่นเล่าหมู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องนะอันนี้ก็น้อมรับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่อยากจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังอันนี้ก็เป็น step ของ YouTube เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็พยายามทำให้มันอยู่ในกฎเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้มาดามหน่อยก็เรียนรู้เรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้ทุกวันเรียนรู้ใหม่ๆทุกวันเพราะว่าคนที่เข้ามาคนที่เราไปฟังคลิปเขาก็มีความรู้ไอเดียนู่นนี่หลายอย่างยิ่งว่างๆแบบมาดามหน่อยไม่ค่อยได้ยุ่งยากอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็ฟังไปฟังช่องนั้นไปฟังผู้นั้นบอกไปฟังผู้นี้บอกช่องนั้นช่องนี้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ได้ยินได้ฟังมาก็มาปรับมาใช้กับชีวิตตัวเองในการทำ YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์นี่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใหม่ที่ดีที่จะเอามาเรียนรู้มาฝึกมาฝนนะพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะเดี๋ยวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปค่ะคือตอนนี้ผ่านกฎแล้ว มา1เดือน1เดือนกับ1อาทิตย์แล้ว YouTube เขาก็แสดงความยินดีมากับเราทุกช็อตทุกช็อตหลังจากนั้นแล้วเขาก็เขียนไปบอกว่าให้เรากดเปิดรับรายได้เฮาก็กดตามเขาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องซึ่งกระบวนการของมาดามหน่อย5เดือนกับ1อาทิตย์นี่ก็คือกดเปิดรับรายได้สังเกตว่าถ้าพี่น้องเข้าไปดูคลิปมาดามหน่อยตั้งแต่เมื่อวานล่ะค่ะทุกคลิปของมาดามหน่อยที่ลงมันจะมีโฆษณาเข้าแล้วอันนี้คือหมายถึงเงินเลยล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ขณะเดียวกันเขาก็จะเก็บสะสมให้เราอย่างที่บอกเขาคงจะประมาณเก็บสะสมให้เรา5บาท5ดอล10ดอลไปเรื่อยๆจนครบ100ดอล ถึงจะโอนเงินเข้าบัญชีถึงจะมีการส่งบัญชีประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นหรือมีเหตุการณ์ใดๆเพราะว่ามาดามหน่อยนี่ผ่านทุกอย่างผ่านการตรวจสอบมีโฆษณาเข้าแล้วถือว่า 80% แล้วค่ะพี่น้อง 80% หลังจากนั้นก็คือรอสะสมที่เขาโฆษณาสะสมเงินหลังจากนั้นก็จะมีรายได้เข้าก็รออีกถ้ามีรายได้เข้าเดี๋ยวมาดามหน่อยสิมาบอกต่อพี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องโอเคนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ